มาดูอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับท่านผู้ชมทุกคนรวมถึงดิฉันด้วยนะคะเพราะว่าทุกคนแน่นอนใช้อุปกรณ์ที่เป็นไฮเทคโทรศัพท์มือถือแล้วก็อุปกรณ์ที่ wireless แต่ว่าเราเคยมีข้อถกเถียงกันนะคะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันสามารถที่จะปล่อยรังสีที่เกิดจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำอันตรายกับร่างกายเราได้หรือเปล่านะคะล่าสุดมีนักวิทยาศาสตร์200 คนออกมายื่นข้อเรียกร้องต่อองค์การสหประชาชาติเมื่อวานนี้เองนะคะเรียกร้องให้ UN นั้นเข้ามาดูแลมากขึ้นเพราะว่ามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นอาจจะทำอันตรายต่อมนุษย์ได้ค่ะโดยคณะนักวิทยาศาสตร์ได้มีการเรียกร้องให้ทั้ง UN และองค์การอนามัยโลกแสดงความเป็นผู้นำในการจำกัดการสัมผัสรังสีแม่เหล็กและให้ความรู้กับประชาชนถึงความเสี่ยงทางสุขภาพอันนี้ด้วยค่ะ เมื่อวานที่ไปยื่นหนังสือก็มีนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำอย่างเช่นมาติแบลงนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลกระทบรังสีแม่เหล็กที่มีต่อเซลล์ซึ่งมาจากศูนย์การแพทย์ของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียระบุนะคะว่าอุปกรณ์พวกนี้แหละค่ะทำลายเซลล์ต่างๆในร่างกายมนุษย์แล้วก็อาจจะทำให้เรานั้นเสียชีวิตก่อนวัยอันควรด้วยค่ะแบลงยังบอกด้วยนะคะว่าเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์แผ่รังสีออกมาแล้วก็ทำลาย DNA ในเซลล์ร่างกายของมนุษย์ซึ่งนักชีววิทยาหลายคนเห็นตรงกันนะคะว่ารังสีนี้อาจจะเพิ่มอัตราก่อมะเร็งในร่างกายนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ยังระบุด้วยนะคะว่ารังสียังอาจจะทำให้เกิดโรคทางระบบประสาททางเดินหายใจและหัวใจอีกด้วยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีผลต่อการเสียชีวิตของทารกในครรภ์แล้วก็อาจจะมีส่วนสัมพันธ์กับรังสีแม่เหล็กในสิ่งแวดล้อมทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากไวเลสหรือว่าอุปกรณ์ไร้สายพวกนี้นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้แนะนำนะคะว่าเราควรจะปิดมือถือหรือว่าอุปกรณ์เหล่านี้เมื่อไม่ใช้งานค่ะก็มีคำถามนะคะว่ารังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นได้2ลักษณะนะคะลักษณะแรกก็คือเกิดขึ้นจากธรรมชาติเองนะคะธรรมชาติเป็นคนที่ผลิตออกมาซึ่งในส่วนที่เกิดจากธรรมชาติก็ไม่ว่าจะเป็นรังสีที่เกิดจากในส่วนของ คลื่นรังสีจากแสงอาทิตย์คลื่นฟ้าผ่าหรือว่าคลื่นแกมมานะคะแต่ว่าที่จะเกิดจากการกระทำของมนุษย์ก็มีเช่นเดียวกันนะคะที่เกิดจากการสร้างของมนุษย์นั้นจะแบ่งเป็นแบบจงใจนะคะแบบจงใจก็คือสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่จงใจสร้างให้เกิดโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อนำไปใช้ประโยชน์โดยตรงนะคะอย่างเช่นพวกระบบสื่อสารสัญญาณเรดาร์คลื่นโทรศัพท์คลื่นโทรทัศน์แล้วก็คลื่นวิทยุรวมถึงไมโครเวฟที่เราใช้ด้วยนะคะอีกอันนึงที่มนุษย์สร้างขึ้นแบบไม่จงใจก็คือสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดจากการใช้งานอุปกรณ์โดยไม่มีวัตถุประสงค์หลักที่ใช้ประโยชน์โดยตรงจากมันนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบส่งจ่ายกำลังไฟฟ้ารวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะแต่ว่าการออกมาเตือนครั้งนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณนะคะว่าอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องพวกนี้มากขึ้นเนื่องจากขณะนี้เราใช้อุปกรณ์แบบนี้มากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น ความสูงหรือว่าความรุนแรงของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอาจจะมากขึ้นตามอัตราการใช้นั่นเองค่ะ